ค่ะเราก็จะมาต่อกันนะคะ เกี่ยวกับการแปรผันแบบที่ 3 ก็คือการแปรผันเกี่ยวเนื่อง ซึ่งการแปรผันเกี่ยวเนื่องเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีปริมาณเนี่ยมากกว่า 2 ปริมาณ คือปกติมันอาจจะเป็น x y s t อะไรอย่างเงี้ยที่แปรผันหรือแปรผกผันกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแปรผันเกี่ยวเนื่องเนี่ยเราก็จะมีปริมาณมากกว่า 2 ปริมาณที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลหรือเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ตรงกันข้าม นะคะ อย่างข้อ 1 ถ้า x แปรผันโดยตรงกับ y และแปรผกผันกับ z กำลังสองเราจะเห็นว่ามันโดนแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะ x เนี่ยแปรผันตรงกับ y แปรผกผันกับ z กำลังสองดังนั้นเวลาเราจะเขียนนะคะ ก็จะได้ว่า x แปรผันตรงกับ y เนี่ยเอาไว้ข้างบน แปรผกผันกับ z กำลังสองเนี่ยเอาไว้ข้างล่าง จากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผัน เป็นเครื่องหมายเท่ากับก็คูณ k เข้าไป ก็จะได้แบบนี้ x เท่ากับ ky ส่วน z กำลังสอง จากนั้นอันนี้เสร็จขั้นตอนที่ 1 แล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราก็จะหาค่า k ค่า k ก็ได้จากอะไร ค่า k ได้จากตัวเลข ชุดแรกที่มันจะมีค่าตัวแปรให้ทั้ง x y และ z นะคะ ก็จะได้ว่าอันนี้แม่ขอแทนเลยเนาะไม่เขียนสมการซ้ำนะคะ สมการดูด้านซ้ายมือเนาะ x คือ 4 เท่ากับ k คูณด้วย y ก็คือ 1 ส่วนด้วย z กำลังสองก็คือ 2 กำลังสอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ 2 กำลังสองได้ 4 ย้ายขึ้นไปคูณนะคะ 4 4 16 ได้ k เท่ากับ 16 จากนั้นทำขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ เขาถามว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 8 แล้ว z เท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้น เราก็หา z เมื่อ x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 8 จากสมการนะคะ แม่ขอแทนเลยนะคะ x ก็คือ 2 เท่ากับ k k คือ 16 ค่ะ คูณด้วย y ก็คือ 8 ส่วนด้วย z กำลังสอง เราก็จะได้ว่า ย้าย z กำลังสองไปคูณค่ะ ย้าย 2 ลงมาหารได้ 16 คูณ 8 อันนี้แม่ยังไม่คูณเนาะเดี๋ยวรอหารทีเดียว ได้ 4 ค่ะ จากนั้นจากตรงนี้เราก็เลยจะได้ว่า z กำลังสองเท่ากับ 16 คูณ 4 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 1 เป็น 4 5 6 ได้ 64 ดังนั้น z เดียวอยากได้ z เดียวทำไงนะลูก
ก็
ทำไงจ๊ะ
ก็
ใส่รูทค่ะ
ใส่รูทหรือว่าใส่รากที่2เนาะ มันก็จะได้เป็น อันนี้รากที่2ของ64ได้อะไรคะ
แปด
8ค่ะ
8จ้าโอเคก็ได้ z เท่ากับ8เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้พอมาเป็นข้อ2ยาวนิดนึงแม่ขอขยับ เขาบอกว่า y แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ 2x ลบ1และเศษ1ส่วน z กำลัง2ลบ3ดังนั้นอันนี้เขียนได้อย่างนี้นะคะถ้าเป็นแปรผันเกี่ยวเนื่องคือจับมาคูณกันก็จะได้ y แปรผันกับ 2x ลบ1ที่คูณกับเศษ1ส่วน z กำลัง3เศษ1ส่วน z กำลัง2ลบ3ก็ส่วนด้วย z กำลัง2ลบ3แบบนี้เนาะเปลี่ยนจากเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับก็คูณ k เข้าไปได้ k คูณด้วย 2x ลบ1ค่ะส่วนด้วย z กำลัง2ลบ3ได้สมการเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเราก็มาดูตัวเลขชุดแรกของเรา ก็คือตัวเลขชุดนี้ นะคะเราก็จะได้ว่า หาค่า k แม่ขอแทนเลยนะ y คือ12ค่ะเท่ากับ k คูณด้วย2คูณ x ก็คือ2ลบ1ส่วนด้วย2กำลัง2ลบ3นะคะตรงนี้ก็จะเป็น12เท่ากับ2 2เป็น4 4ลบ1เหลือ3ได้ k คูณ3ตัวส่วนได้2กำลัง2ได้4 4ลบ3เหลือ1ค่ะส่วน1ดังนั้น k ของเราก็ย้าย3จากคูณไปหารได้12หาร3 k ก็ได้เป็นอะไรลูก
4ค่ะ
k ก็ได้เป็น4ขอขยับนิดนึง เราได้ k เป็น4นะคะ เราก็มาหาต่อค่ะ จากอันนี้เขาบอกว่าอยากได้ x ค่ะเราจะหา x เมื่อ y เท่ากับ40แล้วก็ z เท่ากับลบ2ก็คือตรงนี้ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นหาเลยแทนเลยนะy เท่ากับ40ก็ได้40เท่ากับ k ก็คือ4คูณด้วย2คูณ x 2x นะคะลบ1ส่วนด้วย z กำลัง2ก็คือลบ2กำลัง2แล้วก็ลบ3ลบ2คิดข้างล่างก่อนลบ2กำลัง2ได้4 4ลบ3เหลือ1เพราะฉะนั้นเป็นส่วน1นะคะเราก็จะได้แม่ก็จะย้ายตัวนี้ลูก ย้าย4นะคะจากคูณย้ายลงมาเป็นหาร ก็จะได้40ส่วน4เท่ากับ 2x ลบ1ตัดกัน ได้ 10 เราก็จะได้ 10 เท่ากับ 2x ลบ 1 ย้ายลบ 1 ไปฝั่งนู้นค่ะ ได้ 11 เท่ากับ 2x ดังนั้น x เดียวก็ได้ 11 หาร 2 ก็ได้ x เท่ากับ 5.5 เรียบร้อยแล้ว อันนี้ทำเยอะนิดนึงเพราะว่าพอดีว่าตัวส่วนเขาก็เป็นตัวเลขที่คิดเยอะตัวเศษก็คิดเยอะนะคะ ทีนี้ต่อไป ในลักษณะของประโยคของข้อ 3 x แปรผันเกี่ยวเนื่องกับ y z และ m อันนี้ตั้ง 4 ตัวเนาะตัวแปรเนี่ย อันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่ามันบอกว่าแปรผันเกี่ยวเนื่องกับพวกนี้ อันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยให้คูณกันหมดเลย ก็จะเขียนได้ว่า x เหยียบลงมานิดนึง x แปรผันกับ y คูณ z คูณ m เนี่ยค่ะ เขียนได้อย่างนี้ ก็จะได้สมการ x เท่ากับ k คูณ y คูณ z คูณ m เพราะว่าไม่ได้บอกว่ามีผกผันกับอะไรเนี่ยไม่มีบอกนะคะ ก็คือจับคูณกันหมดเลย ดังนั้นเราก็จะหาค่า k จากตรงนี้ อันนี้ให้มาหมดเลยค่ะ ว่า x เท่ากับ 6 นะคะ y เท่ากับ 2 z เท่ากับ 3 และ m เท่ากับ 4 เราก็เอามาแทนค่ะ x เท่ากับ 6 y เท่ากับ 2 z เท่ากับ 3 m เท่ากับ 4 ก็จะได้ k เนี่ย 2 3 เป็น 6 เนาะ6 คูณ 4 นี้ตัดกันนะคะ ได้1ส่วน4 k เท่ากับ1ส่วน4 จากนั้นค่ะ ก็มาทำต่อ เราก็จะหา x เมื่อ y เท่ากับ 4 z เท่ากับ 3 และอันนี้ขอเขียนข้างบนนะคะ m เท่ากับ 8 แทนเลยเนาะ จากสมการ x มันเป็น x เท่ากับอยู่แล้วอ่ะ k คือ1ส่วน4 คูณกับ y คือ 4 คูณกับ z ก็คือ 3 คูณกับ m ก็คือ 8 ตัดนะคะ เราก็จะเหลือ x ของเราเท่ากับ 3 8 8 3 24 แค่นี้เสร็จแล้ว x เท่ากับ 24 อันนี้สั้นสั้นกว่าข้อ 2 อีกนะคะ ต่อไปมีใครบอกแม่ได้บ้างว่าแม่สามารถเขียนสัญลักษณ์การแปรผันได้บ้างไงลูก y แปรผันตรงกับ x แล้วก็แปรผกผันมีแปรผันตรงนะกับ x แล้วก็แปรผกผันกับรากที่ 2 ของ t แปรผกผันกับ x และ z แปรผันตรงกับ x และ z และแปรผกผันกับรากที่ 2 ของ t เขียนได้ว่าอะไรลูก y อะไรเนี่ย y แปรผันกับอะไรคะ
X Z T กำลังสอง
x x z แล้วก็ส่วนนะลูก ถ้าแปรผกผันเอาไว้ข้างล่างนะคะ ส่วนด้วยรากที่2รากที่2นะลูก รากที่2ของ t นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ y เท่ากับ k คูณเข้าไป k x z ส่วนด้วยรากที่2ของ t ได้แบบนี้ ต้องหัดเขียนสมการเองก่อนนะ ต่อไปค่ะ เราจะหาค่า k เราก็จะได้ว่าตัวเลขชุดแรกของเราก็คืออันนี้ค่ะ y เป็น100 x เป็น25 z เป็น2 แล้วก็ t เป็น1นี่นะคะ เราก็จะได้ว่า y แทนเลยนะ ได้100เท่ากับ k นี่คือที่เราจะหา x คือ25 z ก็คือ2แล้วก็รากที่2ของ t ก็คือ1แม่ถามว่ารากที่2ของ1ได้อะไรลูก เท่ากับอะไร
หนึ่ง
1
หนึ่ง
เพราะมันคือ1คูณ1ใช่ไหม2ตัวหลุดออกมานะคะ รากที่2ของ1ได้1ดังนั้นอันเนี้ยตรงเนี้ยได้1เนี่ยก้อนเนี้ยได้1ก็เหมือนไม่มีอะไรส่วน1ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็จะได้ k เนี่ยอันนี้ก็ได้เป็น100หารด้วย25 2เป็น50นะคะ เพราะฉะนั้นได้ k เท่ากับ
สอง
2ใช่ ทีนี้เรามาแทนค่ะ เราจะหาอะไรเนี่ย หา y เมื่อ x เท่ากับ5 z เท่ากับ5และ t เท่ากับ4แทนเลยนะ y อ๋ออันนี้หา y พอดี y เท่ากับ k ก็คือ2คูณด้วย x ก็คือ5คูณ z ก็คือ5ส่วนด้วยรากที่2ของ4ดังนั้นรากที่2ของ4ก็คือ2ถูกไหมตัดค่ะ ก็จะได้ y เท่ากับ5คูณ5ได้25แค่นี้เอง ประเด็นคือแม่เชื่อว่าเราคูณบวกลบคูณหาเลขถูก แต่ว่าเขียนสมการก็คือตัวเนี้ยเนี่ยให้มันถูกแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเมื่อวัตถุเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอเป็นวงกลม แรงเข้าสู่ศูนย์กลาง F แปรผันโดยตรงดูนะ F แปรผันโดยตรงกับกำลังสองของ V แล้วก็แปรผกผันกับรัศมีคือ R อันนี้เขียนได้ว่าอะไรลูก เขียน F แปรผันกับอะไร
วี
V กำลังสอง
V กำลังสองและ R ไว้ตรงไหน
ส่วน R
โอเค
ส่วนอา
ดีมากค่ะ ก็จะได้ F เท่ากับ KV กำลังสองส่วน R เนาะทีนี้หาต่อค่ะหา k อ่ะดูให้อะไรมา นี่จ้ะปึ๊บ ตัวเลขชุดแรกมาแล้วหา k ก็จะได้แม่แทนเลยนะคะ f เป็น 64 นะคะ k v กำลังสองก็คือ2กำลังสองนะคะ ส่วน r ก็คือ 5 เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ k เท่ากับ 64 คูณ 5 2กำลังสองได้ 4 ค่ะ ส่วน 4 4 1 เป็น 4 4 6 24 k ได้อะไรลูก ช่วยคิดเลขหน่อย
80ค่ะ
80
โอเค 80 ดังนั้นเราจะหาอันนี้หาอะไรหา f ค่ะ เมื่อ v เท่ากับ 3 และ r เท่ากับ 4นี่นะ ทีนี้แทนเลยนะคะ f เราจะได้เท่าไร k เป็น 80 เนาะ v กำลังสองก็คือ 3กำลังสองส่วนด้วย r ก็คือ 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดค่ะ 4 2 เป็น 8 f ได้เท่าไหร่ลูก
180เอ้ยใช่ไหม 180
โอเคใช่ 9 2 18 180 นะคะ สรุปแล้ว f เท่ากับ 180 นั่นเอง อันนี้ไม่มีอะไรมาก ข้อ 6 อันนี้เราจะต้อง กำหนดตัวแปรเขานิดนึง พื้นที่ผิวแม่ให้เป็น A นะคะ A เนี่ยแปรผันโดยตรง แปรผันโดยตรงกับกำลังสองของความยาวสัน ความยาวสันแม่ให้เป็น L นะคะ L ความยาวสัน ถ้าความยาวสันเป็น 2 เซนจะมีพื้นที่ 24 ตารางเซน แล้วพื้นที่ของลูกบาศก์เมื่อสันยาว 5 เซนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นเราเขียนสมการอันนี้จริงน่าจะอยู่ในการแปรผันตรงปกตินะคะแม่ เพราะว่ามีปริมาณแค่ 2 ปริมาณเองเนาะA แปรผันโดยตรงกับ L นะคะ ก็จะได้ A เท่ากับ KL อันนี้เร็วๆเลยนะ เพราะว่าเป็นการแปรผันตรง ตามปกติ หา K ก็จะได้จาก A นี่ค่ะ A เป็น 24 L เป็นเท่าไหร่ เป็น 2 ดังนั้น K ก็จะได้ 24 หาร 2 K ก็ได้
12ค่ะ
12 โอเค ทีนี้เราจะหา A เมื่อ L เท่ากับ 5 L เปลี่ยนเป็น 5 นะ ก็จะได้ A เท่ากับ K คือ 12 คูณ 5 อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลย ได้อะไรลูก
60
60 เรียบร้อย สงสัยจับข้อผิดอ่ะเด้งมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เขียนสมการให้แม่หน่อย เขียนสัญลักษณ์ก่อน A แปรผันอะไรลูก
แบบค่ะ
แปรผัน
ตรง
ตรง
ตรงค่ะ
กับ
กับ
C กำลังสาม
ปี เออ
ด้านที่สอง
เดี๋ยวใจเย็นๆ
B
รากอันนี้ก่อนเอานี้ก่อน
กำลังสอง
รากที่สองของ
B
B
B แล้วอะไรอีก
แปรผกผันส่วน
ส่วน C
ส่วนสี่เอ้ย
C กำลังสาม
กำลังสาม
สี่กำลังสาม
ส่วนด้วย c กำลัง3นะคะ ส่วนด้วย c กำลัง3ดังนั้นเราก็จะได้ว่า a
A
เท่ากับอะไรลูก
K ราก
K
ที่สองของ B ส่วน C กำลัง
ส่วน
C กำลังสาม
สาม
โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่า หาอันแรก อ๋อ อันนี้หาแค่ k เองค่ะ เขาบอกว่าหาค่าคงตัวเนี่ย หาแค่ k โอเค สบาย เราก็จะได้ว่าเราจะหา k เนาะ จาก a เป็น 24 ลูก เท่ากับ k รากที่2ของ b ก็คือ 4 ส่วนด้วยเศษ1ส่วน2กำลัง3เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะได้เศษ1ส่วน2กำลัง3ได้อะไรลูก
สามส่วน แปดหรือเปล่าคะ
3หรือ3ไหม1กำลัง 3ได้
สาม
เอ้ยหนึ่ง
อะไร
ส่วนหก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนแปด
1ส่วน8อันนี้จากหาร ย้ายขึ้นไปคูณเลยนะลูกไม่ได้กลับเศษเป็นส่วนนะ ส่วนด้วยรากที่2ของ4ก็คือ2เพราะฉะนั้น k เราตัดค่ะ2 12เป็น24อันนี้ก็ตัดได้เนาะ4 3 12 4 2เป็น8ตอบแล้วจ้ะ k ได้3ส่วน2หรือจะตอบเป็นอะไรเนี่ย 1.5 ก็ได้ แล้วแต่ นะ ต่อไปข้อ8เขียนสมการการเขียนสัญลักษณ์ก่อนสัญลักษณ์การแปรผันให้หน่อย x อะไรลูก
x แปรผันตรง y x แปรผันตรงกับ y หรือเปล่าคะแล้วก็ส่วน z
ส่วน
กำลังสอง
กำลัง
โอเค ได้ x เท่ากับอะไรลูก
K Y ส่วน
K
Z กำลังสอง
Y ส่วน Z กำลังสอง
โอเค จากนั้นหา k นะคะ จากอันแรก อันนี้ แทนเลยนะ x เป็น16 k y y เป็น24ส่วนด้วย z กำลังสองก็2กำลังสอง ได้ k อันนี้แม่หารก่อนนะ4 4 6 24เนาะ ก็จะได้เป็น16ส่วน6ช่วยแม่ดูด้วยนะ ก็หารได้เลยเนี่ย เอาอะไรตัดดี3ไม่ได้ได้แค่2เนาะ
สองได้แม่สองค่ะ
2 3เป็น6 2 2 8 16
สองแปด
ได้8ส่วน3 อันนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะหา z เมื่อ x เท่ากับ 9 แล้วก็ y เท่ากับ3ส่วน2แทนเลยนะคะ x เป็น 9 k เป็น8ส่วน3แล้วก็คูณ y y ได้3ส่วน2แล้วก็ส่วนด้วย z กำลัง2เพราะฉะนั้นย้าย z กำลัง2ไปข้างบน เอา9ลงมาข้างล่างได้8ตัดก่อนก็ได้ อันนี้ตัดเหลือ4มันจะได้เขียนง่ายๆเดี๋ยวจะได้ไม่ซ้อนกันเนาะก็จะได้เป็น4ส่วน9ดังนั้น z เดียวได้อะไรลูก
0.4ไปเรื่อย4 5
ฮะ
4 4 0.4
เอาถอดรากก่อน z เท่ากับอะไร เนี่ยมันต้องใส่รากใช่ไหม
2 3 2 ส่วน 3
ใช่ใช่ได้2ส่วน3ดังนั้น z ก็เท่ากับอะไรนะลูกเมื่อกี้ที่เราบอกอะ0 จุดอะไร
5หรือเปล่าคะ
0.5เหรอ6หรือเปล่า
0.6
มันได้ 0.6 ซ้ำอ่ะ .66666 ไปเรื่อยๆอ่ะ67แล้วกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยดูง่ายมากเลยจริงๆถ้าเราจำบทนั้นได้2ส่วน3ถ้าแม่คูณ3ทั้งเศษและส่วนอ่ะแม่ได้6ส่วน9ส่วน9คือทศนิยมซ้ำได้ 0.6 ซ้ำจำได้ไหมนะจำนวนจริงอ่ะเงียบลืมแล้วอย่าเพิ่งลืมมันสอบไปภาคอยู่เด้ออ่ะต่อไปข้อ9ส่วนสูงของกรวยตรงแปรผันตรงกับปริมาตรกับนะลูกไม่ใช่กีบกับปริมาตรและแปรผกผันกับกำลังสองของรัศมีอ่ะทีนี้ส่วนสูงเป็น h นะคะ ปริมาตรเป็น v นะคะ รัศมีเป็น r นะคะอ่ะเขียนได้ว่าอะไร
H แปรผันตรงกับ
H
V แล้วก็ส่วน R
ส่วน R
กำลังสองค่ะ
R กำลังสองได้สมการเป็น
H เท่ากับ kv R ส่วน R กำลังสอง
โอเค หา K อันนี้บอกว่าถ้ากรวยสูงตึ๊ดนี่นะสีเขียวหา K เราก็จะได้ว่า h ก็คือสูงเนาะ6เท่ากับ k คูณ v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  ปริมาตร8พาย ส่วนด้วย r กำลังสองก็คือ2กำลังสอง
สองกำลังสอง
2กำลังสองย้ายสมการลูก k อันนี้ได้6คูณ4ส่วน8พายเนาะ4 2เป็น8ตัด2 3เป็น6เพราะฉะนั้นได้ k เป็นเท่าไหร่ลูก
สามส่วนพายหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ3ส่วนพายดังนั้นหาอันต่อไปหาอะไรเนี่ยหา h เมื่อ r เท่ากับ3ปริมาตร v เท่ากับ12พายโอเคแทนเลยนะคะ อันนี้มันเป็น h เท่ากับและหา h h เท่ากับ k ก็คือ3ส่วนพาย เนาะ คูณกับ v v ก็คือ12พาย ส่วนด้วย r กำลังสองก็คือ3กำลังสอง ตัดก่อนจ้ะอันนี้ตัดกันได้ อันนี้คูณกันอยู่แล้ว อันนี้คูณกันอยู่แล้ว12 3 3 16ก็จะได้36ส่วน
ส่วนเก้าเท่ากับ
9
ได้สี่
สี่
ได้4 9 4 3 6โอเค h เท่ากับ4เรียบร้อย เนี่ยถ้าเราทำมาเยอะๆอะลูกเราก็จะแบบสามารถเขียนสมการอันนั้นข้อสุดท้ายหรือเปล่าใช่มายังไม่หมดเวลาเนาะ ค่าใช้จ่ายในการบรรทุกสินค้าเขาบอกว่าแปรผันตามระยะทางแล้วก็แปรผกผันกับอัตราเร็วโอเค ค่าใช้จ่ายเป็นอะไรเป็น m แล้วกันm ระยะทางเป็น s ความเร็วก็คือ v นะคะเขียนได้ว่าอะไรลูก m แปรผันโดยตรงกับ
S
S ส่วน
ส่วน V
S ส่วน V ค่ะ
ส่วน V
โอเคก็จะได้ m เท่ากับ
K E
K S
ส่วน
ส่วนวี
V
V
โอเค งั้นเราก็จะหาอันแรกเลยค่ะน่าจะพอดีเวลานะอัตราเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าใช้จ่าย800อุ้ย คิดเกิน เราก็จะได้ว่าหา K ก็จะได้ m ของเราคือ m 800เนาะ เท่ากับ K ระยะทาง อัตราเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเป็นยังไงลูก V ของเราเป็นอะไร
80
V ก็คือ80ระยะทาง80ไม่ใช่ S เหรอ เดี๋ยว
อ้าวใช่ค่ะ
แปรผันตามเวลาเดินทางและแปรผกผันกับอัตราเร็วอัตราเร็วก็ต้องเป็น80เนาะ แต่มันบอกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะลูก80กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบนึง อันเนี้ย แสดงว่าระยะทางเท่าเดิมเพราะว่าเขาเปลี่ยนแค่อะไรลูก อัตราเร็วที่เปลี่ยนไปถูกไหมอันเนี้ยต้องดอกจันไว้ว่าระยะทางเท่าเดิม
เปลี่ยนแค่อัตราเร็ว
เหมือนประมาณว่าเขาจะลองคิดค่าใช้จ่ายว่าถ้าใช้อัตราเร็วที่มัน ช้าลงแล้วแบบค่าใช้จ่ายมันจะเป็นยังไงขึ้นแต่ระยะทางเท่าเดิมเหมือนจะส่งของจากบ้านเราเดอะมอลล์ส่งมาบ้านเราเนี่ย คิดอีกทีก็เดอะมอลล์ส่งมาบ้านเราแต่เปลี่ยนแค่อัตราเร็ว นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้80 S ก็เหมือนเดิมนะ ก็จะได้เป็น ย้ายไป K นะคะก็จะได้เป็น8 8 8เท่าไหร่เนี่ย64อ๋อ
ศูนย์
64000ส่วน S จากนั้นค่ะ หา ว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ M เท่ากับเท่าไหร่ถ้าV เปลี่ยนเป็น10ดังนั้นเราก็จะได้ว่า M เท่ากับ K ก็คือ64000 64,000เนาะ S นะคะ คูณด้วย S เดี๋ยวตัดกันเหมือนเดิมส่วนด้วย V ก็คือเปลี่ยนเป็น10โอเคนี่ตัดกันเหมือนเดิมนะ เราก็จะได้ว่า M เท่ากับ 64,000 ส่วนด้วย10นะคะ เราก็จะได้เป็นอะไรลูก
6,400ค่ะ
ก็แสดงว่า M เท่ากับ ยิ่งอัตราเร็ว น้อยค่าใช้จ่ายยิ่งแพงเอาง่ายๆเราลองคิดถึงแบบการขับรถก็ได้ ขับรถ ถ้าเกิดสมมติว่าขับช้าๆช้าๆบางครั้งขับเร็วเกินไปเปลืองน้ำมันก็จริงแต่ถ้าขับช้ามากนักเรียนคิดดูว่า10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลูกเดิน ไม่ได้ต่างจากเดินเท่าไหร่อะไร
ปั่นจักรยานยังเร็วกว่าเลยค่ะแม่
เงี้ย ปั่นจักรยานใช่ประมาณนั้นนะคะมันก็เลยเสียค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นดังนั้นน่ะเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเพิ่ม อัตราเร็วมากๆถ้ามีแบบเขาเรียกว่ามีตัวแปรอื่นมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยอัตราเร็วที่อยู่ในระดับ ปานกลางก็น่าจะดีสุดแหละเร็วไปก็ไม่ดีหรอกช้าไปก็ไม่ดีก็เหมือนแบบขับรถเปลืองน้ำมันอย่างเงี้ยแหละค่ะทีนี้
เร็วไปแหกโค้งค่ะแม่
ประมาณนั้นแหละลูก เราก็ครบแล้วสำหรับการแปรผัน แบบเกี่ยวเนื่องหรือว่า แบบผสมนะคะทีเนี้ยอันนี้นะตั้งแต่หน้า13นะลูก13 14มี2หน้านะคะพรุ่งนี้เราจะมาเฉลยกันหมดนี่เลยเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้สิพรุ่งนี้เรานัดสอบ วันศุกร์เราจะเฉลยกันเนี่ยมีทั้งหมด15ข้อนะคะอยากให้เราอะทำมาก่อน เพราะว่าบางข้อที่ง่ายๆอะคือ15ข้อคือชั่วโมงหนึ่งแม่ไม่รู้ว่า50นาทีก็ไม่แน่ใจเผื่อรอกันอีกไม่รู้จะแบบเฉลยทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเฉลยให้ได้มากที่สุดอยากให้เราลองทำมาก่อนเพราะว่าอันเนี้ยแม่บอกเลยว่าเป็นแนวที่แม่จะสอบ จุดประสงค์และ ปลายภาคก็จะเป็นแนวแนวเนี้ย นะคะสอบพรุ่งนี้ก็เหมือนกันไปดูคลิป แล้วก็ในชีตนะลูกอย่างเช่นสะท้อนเอาถือว่าบอกข้อสอบไปก็ได้สะท้อนด้วยเส้นตรง y เท่ากับ x ไม่ออกนะคะ ไม่ให้จำว่าอะไรสะท้อนเส้นตรง y ก็ออกสะท้อนเส้นตรง x ก็ออกสะท้อนเส้นตรง y เท่ากับ x สะท้อนเส้นตรง L ก็ออกแต่มีรูปให้นับเอาได้ หมุนมุม90ใจดีหมุนแค่90กับ180พอพวกเนี้ย นะคะหมุนยังไงอ่ะลองไปดูเลื่อนขนานทำยังไงเขียนเวกเตอร์ยังไงลองไปดู นะลูกอ่ะโอเคนะเพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวขอเช็คชื่อเข้ามาทั้งหมด39 39อีกแล้วทำไมไม่เข้าให้ครบจะได้ไม่ต้องนั่งไล่ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน